มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งแปด นะฮะ วันนี้นี่ก็ขากลับนี่ก็ช้า สามสิบห้า นาทีเลยนะวันนี้ คันนี้น่าจะเป็นนะตอม ไม่ สี่หนึ่งศูนย์หก ก็ สี่หนึ่ง ศูนย์เก้า นะฮะว่าสีมันใหม่แจ่มมากนะ ถ้า สี่หนึ่งสามเจ็ด สีจะซีดกว่านี้นะ
ขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ สี่ หนึ่ง แปด ต้นทางจากสถานีหนองคาย ปลายทางสถานีนครราชสีมา
สี่หนึ่งศูนย์เก้า
โปรดทราบ
นะฮะ
ที่นี่สถานี
อัลสตอมนะฮะ
เมืองพล ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีจะได้เวลาขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ สี่ หนึ่ง แปด ต้นทางจากสถานีหนองคายปลายทางสถานีนครราชสีมาซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สองจะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยขอบคุณค่ะ เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขอบคุณค่ะ
ภาพจะไม่ค่อยชัดนะฮะเวลาซูมนะฮะภาพมันจะขาวๆมัวๆนะฮะ ก็อย่างว่านะ เครื่องนี้นี่ใช้งานมานานแล้วนะน่าจะห้า ห้าปีได้ไหมโทรศัพท์เครื่องนี้ <laughs>